โอ้ย โอ้ยน้อ เหมือนจะล้ำทางสันหันยาวเจ้าทางลง ลำรอของหมูลองแหลงต้นคาในลองมูลเหลียวบึงคุณเหนือฟ้องฝ่าลมดีตามนาทีลำมูลเที่ยวดูลำน้ำเลาะลงมาตามกำลำมูลจะไหลลองไหลลงสู่น้ำของใจแห่งทองมองอายน้ำตาย่อยยาวมโน ซุ่มตามโขลำน้ำจากผู้คนแล้วล้อลองซุ่มตามคลองแม่น้ำไหลเลี้ยวก็ใส่กัน ใจกะสันถึงที่คนดีลูกหล่อรอส้มตามง้องดงงถึงกำมุงมาแรงแห้งลงมาตามกำลุงบังเจ้าต่อใจข้าบ้านแท่งกะบอกไกดีดีเขาวิ่งขึ้นเห็นเพื่อนเห็นน้ำเบิ้นไหลโค้งลงมาแจ้งสว่างเห็นปากเต้จังฟางแก่งคนนั่นเป็นตัวแซวก็จะแก้วหรือบ่าคนไทยออกสนั่นขายขนมเขาตุ่มอาหารนั่นมากหลายแล้วจึงยางลงสีสนานเมืองหลังคือน้ำกลางคืนสีเขากลางเว้นซ้ำผะเลยจัดการแก่ลูกไม่ไหลเปื่อนสนานเมืองเลื่อยวงเดือนหันน้ำล่อย่อกันจะกินหยานงานสายสะพานดังลื่นลื่นใจน้องหลุดดีบอนเหลียวเห็นบันไดขึ้นที่โบนท่าตลาดใจนั่งขาดสะบันขันอายบ่ลืมแก้งจะดื้ออยู่ต่อข้างน้ำล่ำได้ไหลลงถึงน้ำแรงจะมันฟังเสียงน้ำน้ำมันตูนฟาดหินหอนฟังไปสีดนดนเพื่อจะงอกสู่เกินหานอน เมื่อที่นอนเมื่อที่นอน